คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ดูหญิงอย่าใช้ตาดู ดูชายอย่าให้หูฟัง จงดูการกระทำแล้วจะเข้าใจ ท่านผู้ฟังครับ บางเวลาการยอมและถอย ใช่ว่าเราโง่ พอๆกับการให้อภัย ตัดใจ ปล่อยวาง ไม่สู้คน ไม่เอาคืนนั่นแหละ หลายคนอาจบอกว่าเราโง่ เราบ้า ที่ยอมง่ายๆ หารู้ไม่ว่าสิ่งนี้กำลังสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเราเอง ตัดจบเวรกรรมให้สิ้นสุดรวดเร็วขึ้น ชดใช้ให้เขาไป แล้วชีวิตเราก็เดินหน้าต่อ ใครทำร้ายเรา ด่าว่าเรา นินทาเรา ไม่ชอบเรา หากเรานิ่งเสีย ไม่ต่อกรกับเขา พอเขาเบื่อ เขาก็จะนิ่งเอง สู้เอาเวลามาดูแลใจภายในของเราดีกว่า โลกหมุนเปลี่ยนสลับกันไปมาทุกวัน คนที่คอยจิกกัดนินทาเรา ไม่ชอบเรา ดูถูกเรา เราคงไปเปลี่ยนแปลงความคิดเขาไม่ได้ หากเขามัวแต่คิดไม่ดี ความคิดเขาก็จะทำร้ายตัวเขาเอง คนคิดอย่างไรก็จะทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ดูผู้หญิงอย่าใช้แค่ตาดู ดูผู้ชายอย่าให้หูฟัง จงดูการกระทำของเขาแล้วจะเข้าใจครับ ท่านผู้ฟังครับ มีคำกล่าวที่ว่า การที่เราจะคบค้าสมาคมกับบุคคลอย่างไรนั้น ไม่ว่าจะเป็นมิตร สหาย หรือคู่ชีวิต มีคำกล่าวที่ว่า ศีลเสมอกันจึงคบกันได้ยืนยาว ถ้าคุณอยู่กับใคร คุณก็จะได้เป็นในสิ่งนั้น คบคนแบบไหนก็เป็นคนแบบนั้น เพราะผึ้งก็ไม่เคยชวนแมลงวันไปตอมดอกไม้ แมลงวันก็ไม่เคยไปกินน้ำหวานในดอกไม้กับผึ้ง ถ้าคุณอยู่กับคนใจกว้าง คุณก็จะมีสังคมที่กว้างมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับนักปราชญ์คุณก็จะมีความรู้มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนบุญ คุณก็จะเกิดจิตเมตตามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนกล้าหาญ คุณก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนมองโลกในแง่ดี คุณก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ถ้าศีลไม่เสมอกัน ก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ ต้องพวกเดียวกัน คุยเรื่องเดียวกัน ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ คนแบบเดียวกันมักจะดึงดูดพวกเดียวกัน ชอบแว้น เขาก็ไปจับกลุ่มซิ่งรถ ชอบเข้าวัด ก็ชวนกันไปนุ่งขาวห่มขาว ปฏิบัติธรรม ทำเรื่องที่ชอบเหมือนกัน คุยเรื่องที่ชอบเหมือนกัน เราสนิทชิดเชื้อกับคนแบบไหน นั่นแปลว่าเราเป็นคนแบบนั้น เราคุยเราคบกับคนแบบไหน แล้วสบายใจไม่อึดอัด ให้รู้ไว้เลย เรากำลังกลายเป็นพวกเดียวกับเขา แมลงวันไม่ชวนกันไปกินน้ำหวาน กินเกสรดอกไม้สวยๆหรอก มันชวนกันไปกินแต่ของเหม็นเน่าเสีย พวกเดียวกัน มันก็จะชวนกันทำในสิ่งที่มันชอบเหมือนกัน คิดเหมือนกัน ไม่มีใครตักเตือนกันได้ เพราะชอบเหมือนกัน ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนแบบไหน ให้ดูคนที่เขาคุยด้วย คบด้วย สนิทด้วย ก็รู้ เพราะถ้าไม่ใช่พวกเดียวกัน ศีลไม่เสมอกัน มันคบกันไม่ได้หรอก เชื่อไหมว่าคุณคือค่าเฉลี่ยคน5คนที่คลุกคลีและใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากที่สุด ลองมองดู5คนในชีวิตคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากที่สุดในแต่ละวันสิ คุณได้รับอิทธิพลมาจากพวกเขาไม่มากก็น้อย ถ้าคุณอยู่กับใคร คุณก็จะเป็นสิ่งนั้น ท่านผู้ฟังจะอยากเป็นผึ้งหรือแมลงวัน คุณเป็นคนเลือกเองได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ มาพูดถึงเรื่องของการทำบุญทำกุศลกันบ้าง ชื่อว่าบุญนี้เป็นเครื่องหมายของคุณงามความดี เป็นสิ่งที่บัณฑิตชนทั้งหลายปรารถนาที่จะสั่งสม เพราะเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความสุข ความเย็นใจ บุญนั้นสามารถทำได้หลากหลายวิธี มีการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาเป็นต้น ท่านผู้ฟังครับ แต่มีอีกบุญหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้าม คือบุญจากการอนุโมทนา ผลของบุญนั้นมีความมหัศจรรย์มาก ท่านผู้ฟังครับ บุญจากการอนุโมทนา ผลของบุญนั้นมีความอัศจรรย์มาก เพราะบุคคลบางคนไม่ได้สละทรัพย์เป็นเจ้าของวัตถุทาน และไม่ได้เป็นผู้ถวายทานนั้นด้วยมือ แต่เป็นผู้ที่มีความยินดีเลื่อมใสในการทำบุญของบุคคลอื่น บุคคลนั้นก็จะได้รับผลของบุญประหนึ่งเป็นเจ้าของวัตถุทาน หรือเป็นผู้ถวายทานนั้นเอง ดังเช่นผลบุญที่เกิดกับเพื่อนของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ย้อนกลับไปเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลครั้งหนึ่ง พระอนุรุทธเถระจาริกไปในดาวดึงส์เทวโลก เห็นทิพย์วิมานหลังใหญ่กว้างยาวและสูง 16 โยชน์ แวดล้อมด้วยอุทยานและสักโบกขรณี ล่องลอยอยู่ในอากาศ แผ่รัศมีไปไกลถึง100 โยชน์ เจ้าของวิมานนั้นเป็นเทพธิดาวรรณงาม มีรัศมีสว่างไปทั่วทุกทิศ มีกลิ่นทิพย์หอมยวนใจ ฟุ้งออกจากอวัยวะน้อยใหญ่ เมื่อยามเยี่ยงกลายหรือร่ายรำ น่าฟัง น่ารื่นรมใจ เปล่งออกจากอวัยวะน้อยใหญ่ พระอนุรุทธเถระจึงถามเทพธิดานั้นว่าเธอทำบุญด้วยอะไร ทิพย์สมบัตินี้จึงเกิดขึ้นแก่เธอ นางเทพธิดาตอบพระเถระว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ดิฉันเป็นเพื่อนของนางวิสาขามหาอุบาสิกา เมื่อเพื่อนของดิฉันสละทรัพย์ถึง 27 โกฏสร้างบุพพารามมหาวิหาร เธอชวนดิฉันและสหายอีก 500 คน ไปเที่ยวชมปราสาท ดิฉันได้เห็นสมบัติปราสาทที่เธอสร้างถวายพระภิกษุสงฆ์ที่ดิฉันเคารพ ดิฉันเลื่อมใส จึงอนุโมทนากับเธอว่า สาธุ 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 ด้วยอานิสงส์ของการอนุโมทนาบุญนี้ ทิพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้จึงบังเกิดแก่ดิฉัน ท่านผู้ฟังครับ การที่เรามีจิตยินดี มีความเลื่อมใสศรัทธา ในบุญในกุศล ในการประกอบคุณงามความดีของบุคคลอื่น แล้วร่วมอนุโมทนายินดีกับเขานั้น เป็นบุญที่สามารถทำได้ง่าย หากเรามีเจตนาที่บริสุทธิ์ ย่อมมีอานิสงส์แก่เรามากมายประมาณไม่ได้ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังนั้น อย่าได้มองข้ามบุญเล็กๆน้อยๆจากการอนุโมทนาในคุณงามความดีของผู้อื่นนะครับ ท่านผู้ฟังครับ และอีกเช่นเคย ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้น ผมก็มีข้อคิด ข้อธรรม สาระความรู้ หลักในการใช้ชีวิต มานำเสนอก่อนที่จะจากกันอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ การเลือกคู่ชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะคู่ชีวิตนั้นเป็นทั้งคู่เกื้อหนุน คู่เวร คู่กรรม และเป็นทั้งคนที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเรา ในตลอดวาระหนึ่งของชีวิต พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจึงฝากเอาไว้ว่า หากขาด3ข้อนี้ไม่ใช่คู่ชีวิต แต่เป็นเจ้ากรรมนายเวรมากกว่า ท่านผู้ฟังครับ ความรักที่ครองคู่อยู่กันได้นาน ก่อนความตายมาพราก คือความรักที่ประกอบไปด้วยคุณงามความดี มีศีลและเมตตาเสมอกัน หากขาด3ข้อนี้ไป ก็ยากที่จะเป็นคู่ชีวิต แต่จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันเสียมากกว่า ใครๆก็อยากได้คู่ดีที่เสมอตนเอง ดีพร้อมเพียบพร้อม ทั้งศีล ความดี เมตตา อาจจะต้องปรับทั้งเขาและปรับทั้งเรา จะปรับฝ่ายเดียวไม่ได้ คู่ชีวิตคือช่วยกันประคอง ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประคองอยู่ฝ่ายเดียว ไม่เช่นนั้นไม่เรียกว่าคู่ครอง พอคบกันนาน นานวันอาจเบื่อหน่ายไม่ตื่นเต้น ทะเลาะบ่อย เริ่มอยากมีใหม่ เริ่มทำตามใจตน เพราะไร้ศีล ขาดความยับยั้ง มักนำมาแต่ปัญหา ขาดความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาต่อกัน ก็ไปกันไม่รอด ชีวิตคู่เดียวนี้จึงฉาบฉวย เพราะคนไม่มีศีล ขาดความเมตตาต่อคู่ชีวิต ขาดการทำความดีต่อกันและกัน หากคบกันเพราะหวังกามก็จะได้กามไม่ได้คู่ หากคบกันเพราะหวังทรัพย์ก็จะได้ทรัพย์ไม่ได้ใจ หากคบกันเพราะรักอาจได้รัก แต่ไม่ใช่ตลอดไป อยากมีคู่ดีต้องเริ่มจากตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก อยากมีคู่ดีแต่ตัวไม่ดี ก็ดึงแต่คนไม่ดีเข้ามาในชีวิต จะได้คู่ดีได้อย่างไร อยากได้คู่ดีแต่ไปแย่งของคนอื่น จะได้ดีได้อย่างไร เพราะตัวยังแย่งเขามา อยากได้คู่ดีแต่เห็นแก่ตัว ใช้ชีวิตที่ใช้กิเลสนำความสุขของคู่ชีวิต หาให้ตายก็หาไม่เจอหรอก หากไม่รู้จักระงับ ไม่รู้จักควบคุมกิเลส ก็ยากที่จะพบคู่ดี ครับ ท่านผู้ฟังครับ ก็ขอฝากเรื่องราวของหัวข้อข้อคิดข้อธรรมบทความอีกสักหัวข้อหนึ่ง กับหัวข้อเรื่อง เวลาไม่เคยเอาอะไรไปจากเรา แต่ให้สิ่งที่ดีกว่ามาแทนที่ ท่านผู้ฟังครับ เวลาไม่เคยเอาอะไรไปจากเรา โดยไม่ให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามาแทนที่ บางสิ่งจากไป อย่าไปคิดว่าเราเสียสิ่งที่ดีที่สุด อาจเพราะมันไม่ใช่ มันจึงไม่สมควรอยู่ หากมองตามหลักความเป็นจริง สูญเสียบางอย่าง เพื่อก้าวสู่บางอย่าง มันคือการจบบางสิ่ง เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ หากยังอยู่จุดเดิม เราอาจไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง เราอาจไม่เห็นโอกาสที่ดีกว่า ไม่แน่ว่าวันหนึ่งเราเข้าใจชีวิตที่มากพอ เราจะขอบคุณบางอย่างที่หายออกไปจากชีวิตในวันนี้ก็ได้ ครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ในวันนี้ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมและเกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมก็ขอถือโอกาสอำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวตบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ทุกท่านทุกคน จงประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความสงบเยือกเย็นในจิตในใจ และความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับความขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ